มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย 134 ปี เราจะเห็นได้ชัดเจนว่า ความเจริญงอกงาม ที่ตั้งอยู่บนฐาน ของ พระพุทธศาสนาที่ใช้หลักธรรมมา สร้างความเจริญเติบโต ให้กับ มหาวิทยาลัย ด้วยการผลิต ให้การศึกษาเสมือนหนึ่งเรือนเพาะชำทางสติปัญญา ให้นำความรู้ คู่กับความสามารถ นำไปปรับใช้ ให้ผู้คนทั้งหลายได้ใช้พระพุทธศาสนาในฐานะที่ เป็นศาสนาที่ให้ความรู้เป็นภาคพื้นระดับชาวบ้าน ในระดับของชาวเมืองชาววัด และชาวโลก ได้อย่างแจ่มชัด ทุกปีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยคณะกรรมการผู้บริหารระดับสูง ก็ จะให้นักศึกษา ไปต่อเติมเสริมฐาน ที่ อินเดียเนปาลในฐานะเป็นเมือง พื้นฐานของ การศึกษาวิชาพุทธศาสนา ใน ความเป็นชีวิตจริง ที่ยังเหลืออยู่ โดยใช้หลัก สังเวชสถานนั้นเป็นเสมือนหนึ่งห้องเรียนพิเศษ ที่ ลุมพินีวัน สถานที่ประสูติ ที่ ประเทศเนปาลในปัจจุบันที่เมืองพุทธคยา ที่ตรัสรู้ ที่เมืองพุทธคยารัฐพิหารในปัจจุบัน ที่แสดงพระธรรมจักรปฐมเทศนา ที่เมืองพาราณสี รัฐยูพีในปัจจุบัน และที่ กุสินาราเมืองบรินิพพานรัฐ อุตตรประเทศในปัจจุบัน สถานที่ เหล่านี้รวมด้วยของเชตวัน ก็เป็นเสมือนหนึ่งห้องเรียนพิเศษ ศูนย์ฝึกอบรมพิเศษ ของพระพุทธศาสนา ที่ทางมหาวิทยาลัย ได้ให้ความ สำคัญ สำคัญ เพื่อการชุบ เลี้ยงชุบ ย้อม สีสันของชีวิตนักเผยแผ่คือผู้ประกาศพระพุทธศาสนา ได้ใช้หลักธรรม ในสังเวชยฐานที่พระเจ้าทรงแสดง งานสายของประเทศอินเดียก็เป็นหนึ่งที่ส่งเสริม สนองงาน ตอบแทนพระคุณสถาบันทางการศึกษา 134 ปีที่ผ่านมาทั้งหมด ปรากฏ ทั้งความเจริญ อย่างรวดเร็ว ความเจริญแบบสุขุมลุ่มลึก ความเจริญแบบพร้อมสรรพเดินทางไปกับชาวโลกได้อย่างสง่างาม ฉะนั้น คณะพระธรรมทูตไทยสายอินเดียเนปาล ทั้งหมด มี ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ได้เมตตา ให้ความอบอุ่นเพียบพร้อม ให้กำลังใจ ให้ทิศทางของการทำงาน ซึ่งก็เป็นผลที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ ได้ รับความ สำนึกตรึกถึงพระคุณของ มหาวิทยาลัยแม่บท ในการ สร้างทีมงานแห่งการเผยแผ่ให้กระจายออกไปทั่วโลก เป็นมหาวิทยาลัยแรก และมหาวิทยาลัยเดียว ที่ ก้าวย่าง คู่เคียงกับความเจริญตั้งแต่โบราณ มาจนถึงปัจจุบันและอนาคต ที่เราสามารถนำ การ สืบสาน การอนุรักษ์ และการต่อยอด มาเป็นแบบบท แห่งการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดความ งดงาม เสมอหนึ่ง การนำดอกไม้ มาแสดงความยินดีมามุทิตา ดอกไม้ที่กล่าวก็คือการตั้งใจปฏิบัติงาน การตั้งใจ เผยแผ่พระพุทธศาสนา การตั้งใจ ที่จะ นำหลักธรรมมาเพื่อ เสริมความมั่นคง กับสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ให้ความเจริญงอกงามแก่ประเทศ อันเป็นที่อยู่อาศัยของเรา ด้วย หลัก การ ที่ พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่รับการศึกษามาปรับใช้ ในชีวิตของ ชาวบ้านพื้นๆแล้วก็ชาววัด วาอาราม ชาวเมือง แล้วก็ชาวโลก อย่างมีคุณภาพ แล้วก็ อย่างที่ปรากฏ เกียรติคุณ ของมหาวิทยาลัย ฉะนั้นในโอกาสอันสำคัญนี้ จึงขอแสดงความ น้อมระลึกถึงพระคุณ ของมหาวิทยาลัย น้อมถึงเกียรติคุณ ที่แผ่กระจายไพศาลไปทั่วโลกของมหาวิทยาลัย และน้อมถึงคณะท่านผู้ปฏิบัติงาน ครูบาอาจารย์ทุกระดับชั้น ที่ได้ร่วมกันจัดงาน ในคราวครั้งนี้ 134 ปีครบรอบ สถาปนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แสดงความชื่นชมยินดี ในโอกาสนี้